เฮ้ยกินน้ำลายก่อนเลยครับเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะฮะกับเกม Metal Gear ทู Solid Snake นะครับใน part ที่ สิบสอง แล้วนะฮะกับกับผมนะฮะ Domies Gaming ครับรับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้นะครับก็ต้องหาเออ ration บี หนึ่ง นะฮะที่มีช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมนะฮะในการกำจัดไอ้คราบแว็กข้างล่างกันนะเออเดินเข้าไปนี่ถึงขั้นจมเลยทีเดียวมันหลอกตาเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาลองหาดูมันน่าจะมีนะครับเอาการ์ดหมายเลขแปด โอเคออกมานะฮะ มาตรงนี้ ration บี หนึ่ง นี่เราจะหาได้จากไหน ตรงไหนมี เดี๋ยวดูกันนะครับนั่นไง ration ก็มี ration ก็มาวันนี้ หา ration กันอย่างเดียววันนี้ ไม่ต้องอะไรกันแล้วตอนนี้ มาตอนนี้นะฮะก็ซ่อนก่อน อ๋อ ไปแล้วโอเคออกมาออกออกออก อืมเดิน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 ออกมาเดินออกมาอ๋อ ปึ้งอืมไป ตรงนี้นะครับใช้การ์ด น้ำเงินรู้สึกจะไม่ผิดการ์ดน้ำเงินนะฮะเปิด อ่ามาเก็บ ration ตรงนี้ B อะไรก็ไม่รู้มันมีอยู่ สาม B นี่แหละ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม อันนี้ขอเป็น บี หนึ่ง บี หนึ่ง โอเคตามสเปคลงตรงนี้ลงมาข้างล่างความจริงตอนแรกนะไม่น่าโดนงูมันกิน ration ไปเลย เสียดายของมาลงมาข้างล่าง เอื้อยิง นะครับเอ้ข้างนอกนี่มันต้องต่อยนี่เปล่าวะ ต่อยได้ไหม ต่อยไม่ได้นี่หว่าเออมันก็ออกไปไม่ได้สิอย่างเงี้ย เข้าไปอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับอ่ะไม่เป็นไร ration บี หนึ่ง มีแค่อันเดียวนะครับ แต่ว่าไอ้คราบแว็กนั่นมันเหลืออีกสองที่ไง ปัญหา เอ้ยใครกด stop กูไม่ได้กดเออ มาเจ็ดไม่เอา แปดอ่ะเข้าไป ข้างในมียามสองคนเอาระเบิดมา เคลี้ยงได้เวลาเคลี้ยง เอื้อเดี้ยงไอ้นี่ก็งงตามสูตรเดิมเลย ไอ้นี่สงสัยสงสัยอยากเจอเออ missile ไซโค้งจัดไป ข้างหลังเอื้อ แทบไม่ต้องสงสัยอะไรกันเลย เดี้ยงทันทีนะฮะอ่ะ มีลิฟต์มาเข้าไปแล้วใครปุ้งมาอีกเนี่ยเออทุก part เลยมาลงลิฟต์แป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะ ต่อยโอเคเป็นการรีเป็นการรี เดี๋ยวขึ้นมาใหม่รอบหนึ่งได้เก็บ ration อีกอันหนึ่งนะฮะเปิด ออกไปอ่ะรอแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะตอนนี้ลงมาแล้วนะฮะตอนนี้อ่า เดินต่อ เข้าลิฟต์ตรงนี้นะฮะ เอ้ยเข้าประตูดิ ไม่ใช่ลิฟต์ ลิฟต์เพิ่งลงมา นี่ไง เอา ration บี หนึ่ง มา ration อยู่ไหนวะ ration ration อ่า ได้เวลา คานเข้าไปคานเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เอาไปเท ปิ้ง เออ มันเหลืออีกอันหนึ่ง ก็ต้องขึ้นไปเอาใหม่ เตรียมมา เดินมาเมื่อไหร่ เตรียมยิง เอ้ย เดี๋ยวจะปืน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  ไม่ได้เตรียมปืน เออ อุ้ย เกือบเห็น อืม เก็บ ration บี หนึ่ง มาใหม่ เจอกับไอ้พวกนี้เหมือนเดิม ต้องเจอกับ missile ใช้โค้งแฟวอ้าว พลาด อันนี้พลาด วืดวืดวืด เจอกันอีกรอบหนึ่งอ๋อเอ้ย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  พลาดพลาด ขึ้นใหม่ อ่า บึ้ม เออ อันนี้ไม่พลาด อ่ะ อีก อีกสักรอบหนึ่งอ่า ขึ้นไปบึ้ม โอเค ถือว่ายังใช้ได้ผลอยู่ นอกจากเติมเลือดได้แล้ว มันจะชมเออช่วยให้เรามีชีวิตกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเขาเรียกว่าช่วยชีวิตดิ เออ ต่อยไปวาง เออ โอเค ครบ เข้าไปใกล้ๆ ใช้การ์ดหมายเลขอะไร แปด เจ็ด อืม สี่ หนึ่ง ไม่มีว่ะ การ์ด เอ๊ะ หรือว่าต้องใช้การ์ดหมายเลขเก้าอ่ะ มีการ์ดหมายเลขเก้าด้วย เอาจังไหนดีล่ะ หมายเลขเก้าเออ หมายเลขเก้าเว้ย ยังขาดการ์ดหมายเลขเก้าอยู่นะฮะ โอ้ย ยังจะมีการ์ดหมายเลขเก้าอีก โทรถามเลย ถามใครดี แคมเบลเลขอะไรวะหกหกป่ะ หกหก อ่ะ ถามหน่อย ต้องการความช่วยเหลือ ต่อสายตรง I'm charging my frequency again sitting is a tab code over อืม เอาเลขอะไรดี แปดสองเหรอ แปดสอง นี่ด็อกเตอร์เพนโทวิสถูกจับตัวอยู่นี่หว่า จะโทรมาหากูไหมเนี่ย ไม่โทรมาอ่าน ด็อกเตอร์มาร์ฟก็ได้อ่ะ ห้าหนึ่ง โทรมาไหม มันมีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก หนึ่งห้าก็ได้ อ่า โทร อืม ไม่มีใครโทรหากูกันเลยเหรอเนี่ย อ่ะ ยังมีอีกคนนึง สี่ศูนย์ก็ได้มา อ่ะ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เกมนี้มันมีหลายคน สี่ศูนย์ อ่า ช่วยเราได้ อ่า มา โอ้ เป็น ไม่ได้ช่วยอะไรอันนี้ อ่ะ ข้ามไป ต่อไปเป็น เออ จะมีใครอีกวะที่เรายังไม่เคยโทรไป เอาหกหกรอบหนึ่งแคมเบล ช่วยกูหน่อย มาเป็น trap code เลย อ๋อ นี่ไง ฟังจาก trap code เอา มาอีกแล้วไอ้ trap code แป๊บนึงนะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนฟังขอฟังอีกรอบนึง พี่แคมขออีกรอบนึงนะ ฟังดีๆ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์อะไรวะ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งพี่ขออีกรอบหนึ่ง ต้องฟังต้องฟังจากเขานี่แหละ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์อ่ะอันนี้รู้ อันนี้ข้ามไปเลยนะ อ่ะ หนึ่งสี่ โอเค มันต้องมันต้องวนๆอยู่สองสองอะไรนี่แหละมา ย้อนกลับอย่าเพิ่งยังไม่โทรไม่โทร หนึ่งสี่ศูนย์สองอะไรนี่แหละเออ หนึ่งสี่ศูนย์สอง อ่ะเรียงตัวแล้วกันมา เดาๆกันเลยหนึ่งสี่ศูนย์โทรมาไหมไม่มีใครโทรมาอ่ะหนึ่ง ใช้วิธีแบบแมนนวลสุดๆแล้วเนี่ยแบบชาวบ้านเลยอ่ะ มันอยู่แถวๆนี้แหละอ่ะ หนึ่งสี่ศูนย์สอง ไม่ใช่ สาม ไม่ใช่ สองสี่ โทรหาใครได้เอ้ยได้เว้ยเออได้แคมเบลแล้ว If you are in the trouble contact with the Miller it our former surveillance master he hit a lot of useful idea Mackenzie หนึ่งสี่ศูนย์สามแปด ก็เรียกให้กูไปโทรหา สามแปดเหมือนเดิมนะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ สามแปด สามแปดอ่า แมคโดนัลล์ว่ายังไง มีอะไรให้ผมช่วยไหม ทิกอ๋อมันเป็นสาร ซัลฟิวริกแอซิดอ๋อ something with a, a classic soda can it อืมเกี่ยวกับโซดาช็อกโกแลตใช้ได้ อ๋อเขาจะบอกว่าไอ้ น้ำตาลจากช็อกโกแลตเนี่ยสามารถกำจัดไอ้พวกสารคาร์บอนกับไอ้พวกนี้ได้นะมันสามารถ หักล้างกันได้ก็หักล้างกันเรียบร้อยแล้วไงเนี่ย ครบแล้วเนี่ยเออทำได้หมดแล้วไม่ต้องมาให้ข้อข้อมูลข้อมูลอีก ครบแล้วเนี่ยใครโทรมาเอ้ย โทรมาเอ้ยนี่มาอีกแล้ว Predator should have a hat card nine อ่ะ Predator กูก็ฆ่าไปแล้วนี่หว่า คุณหมายถึงอะไร เขามีการ์ดแปดไม่ใช่เหรอ เขามีการ์ดแปดเนอะ No he was charge of the board การ์ดแปด and การ์ดเก้าอ๋อเขามีสองการ์ดครับ คือการ์ดแปดกับการ์ดเก้า He must have a drop it in the third hit area duel โอ้ มันยังมีไอ้การ์ดหมายเลขเก้าอยู่ฮะ ซึ่งการ์ดหมายเลขเก้าเนี่ย มันอยู่ไอ้ตรงทุ่งหญ้าบาเล่นั่นน่ะ ก็ต้องกลับไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเออต่อยเลย เปิด เข้า ต่อยต่อยขึ้นไปเลยชั้นหนึ่ง search เลยครับ search ไปหาการ์ดเก้านะครับ แล้วไอ้ตรงนั้นมันโอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลเลยอะจะไปหากันยังไงวะ รถกำลังมาฮะ รถกำลังมา อย่า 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 ไม่เอา อย่าชน หลบได้ หวาย ปึ้ง ดังปึ้งเลย ขึ้นไปใหม่รอบหนึ่ง นี่เข้าทางนี้ดีกว่า ไปเก็บ ration บี หนึ่ง ด้วย เอาอะไรดี เออ การ์ดสี่ โอเค ออกไป ออกไปหาของ อุ้ย เจอ เจอ เต็ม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 เลย คราวนี้เจอกันแล้ว ยิง โอเค เก็บ ration บี หนึ่ง นะฮะ โอเค ออกมา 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 เดินออกมาเร็วๆ ตรงนี้เจอกันอีกไหม ยังเจอกันอีกไหมเอเวอร์เซนเอเวอร์เซนแล้ว เอเวอร์เซนแล้วหลบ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 หน้าหลบตามันหน่อย โอเค ถ้าทางจะพ้นแล้ว พ้นหรือยังพ้นแล้ว พ้นแล้ว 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 สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เอ้ย เจอ เจออีกแล้ว โอ้โห บนนี้เลย บนนี้เลย โอ้ย จะให้กู จะให้กูรอดหน่อยก็ไม่ได้นะพวกนี้ เอาจังไหนดี เข้า เข้าห้องดีไหม reset reset เข้าห้องน้อง น้องน้องหนูหนู reset แม่งเลย ไป เปิด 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 อ่า เออ เข้าไป เข้าไป reset โอเค มา ออก ตอนนี้นะฮะ ก็ ต้องทำไงก็ได้นะ ให้ประตูเลเซอร์มันเปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องเอาเจ้านกฮูก ฮูกฮูก อ่า รอให้มันส่งเสียงร้อง หลอกมัน หลอกมัน หาวิธีออกมาจากเลเซอร์นี้นะฮะ ยังไง ร้องดิ ร้อง ร้องดิ สั่งให้ร้องนะเนี่ย ยังไม่ส่งเสียงร้องใดๆทั้งสิ้น เอ้ย ร้องแล้ว Evening อ่า หลอกมันได้แล้วเว้ย โอเค รอให้มันเปิดสวิตช์พร้อมที่จะออก กดดิ กดเลย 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 ปิ้ง โอเค หาย ออกได้ เยี่ยม ไปเก็บ ration ข้างๆก่อนนะฮะ ไอ้เก็บ ไอ้เก็บนกฮูกด้วย นกฮูก นกฮูกเก็บไว้ก่อน เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน ถ้าเอาการ์ด หยิบการ์ดมาก่อน หยิบการ์ดมาชูโรงก่อน โอเค ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไปเก็บ ration ตรงนี้ก็มี ration เหมือนกันนะฮะ ข้างนอกก็มี ยังต้องขึ้นไปตรงที่มีรถไอ้ทหารสามคนอยู่บนรถนั้นด้วย มี ration ตรงไหนเก็บให้หมด ไม่ว่าจะอันตรายขนาดไหนก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย เออ งูก็เพิ่งกินไปเมื่อไม่กี่ part ที่ผ่านมาเนี่ย part ที่แล้วหรือเปล่าวะ ลืมไปแล้ว เอาช่างมัน ลง มา เดินยาวเลยตอนนี้นะฮะ เออกินน้ำลายก่อน อ่าป่าตรงนี้นะครับ ออกได้เวลาออก ออกมาข้างนอกนะฮะ ตรงระเบียงเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ตรงโขดหิน เออ ตรงนี้ เอ้ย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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดเฉียด เตรียมปืนกลก่อนเลยดีกว่า เออ กลมีประโยชน์วันนี้ เข้าไปข้างในวับเข้าไปปุ๊บเจอ ปิ๊งปองดาร์ตเลย ยิง โอเค เข้ามาเก็บ ration ปิ๊ง โอเค ไป วิ่งวิ่งวิ่ง เข้ามากี่นาย สามนาย ออก อยู่ข้างในนั้นแหละ อ่า เอเวอร์เซนยัง ยัง เออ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 เจออีกแล้ว โอ้ย ทางมันแคบไป มันยังเห็นกันได้ อ่ะ หลบ หลบได้ หลบได้ หวาย อ่า มาดิ ยิงมาดิ อ่า ไม่เป็นอะไร ไป ตรงนี้ เออโดนยิง โดนยิง โดนยิง เข้า เข้ารถ เข้ารถก่อน เข้ารถ เข้ารถ รถมีอะไรเปล่า มี อ๋อ มี ration ตรงนี้ก็มีนี่ว่า ration บี หนึ่ง อ่า ระเบิดน้อยนา เข้าไป โอเค grenade อืม ระเบิดพร้อม สวนกันก็ออก ตรงนี้มีกระสุน กระสุน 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 ammo pack แปด สามแปด สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ห้าร้อยนัด อือหือ อัดแน่นเลยทีเดียว ออก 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 ไอ้ถ่าสองคนที่ยังตามอยู่ ยังตาม เดินไป หลบได้หรือยังวันนี้ ถ้าทางจะหลบได้แล้วล่ะ ยี่สิบสี่ โอเค หลบ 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 ซ่อน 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 เดินไปไหน เดินไปไหน ห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง แปด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ วงล้อกาวงล้อมัน เออ ยิงมันก่อน โอเค เหตุการณ์สงบสุขแล้ว นะฮะ โอ้ย เหนื่อย นี่กลับมาตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงทุ่งข้าวบาเล่เนี่ย เออ เขาบอกว่ามันมีการ์ดหมายเลขเก้าซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าเราไม่รู้กันไง เราก็นึกว่ามีแค่การ์ดหมายเลขแปด การ์ดเดียวนะฮะ ต้องใช้การ์ดหมายเลขเจ็ดเปิด อ่ะ เปิด เข้าไป คราวนี้แหละมึงหากันให้วุ่น มันจะอยู่ตรงไหน ถามแมคโดนัลด์มิลเลอร์ดีกว่า เขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในนี้แล้ว สามแปด สามแปด อ่า ให้ความช่วยเหลือหน่อยฮะ เหมือนจะไม่มีประโยชน์ อ่ะ ลองหาดู หนูอีกอะ เออ หนูนี่อาจจะช่วยได้ robot mouse เนี่ย อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า เปิดดู อ่า ไป เหมือนจะไม่ช่วย เออ ขอบคุณ เอ้ย อ้าว ไอดีเก้า ได้เฉยเลย เฮ้ย อ้าว งงแดกไอ้งงแดกเลยกู อ้าว โอ้โห ทำไมมันหากันได้ง่ายอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ ได้เลยเว้ย โอเคดี เยี่ยมเยี่ยม ทำดี ทำดี โอเค ตอนนี้เราก็ได้การ์ดหมายเลขเก้ามาอย่างได้ง่ายดายเลยนะฮะ ไม่รู้เลยนะเนี่ย เออ อืม งงเลย กูก็งงเหมือนกันเนี่ย ทำไมมันได้การ์ดหมายเลขเก้ามาง่ายเหลือเกิน ตอนนี้ก็นะฮะ มีการ์ดมาแล้วเก้าใบ น่าจะมีแค่นี้แหละ ไม่น่าจะมีการ์ดหมายเลขสิบแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีแล้ว อ่ะ การ์ดหมายเลขเจ็ดมา เปิดประตู ออก อ่า part นี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ part หน้านะครับ สวัสดีครับ